ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับอยู่กับช่อง Zero One นะ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่าย คลิป R3 ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ
อะไร
แตกต่างกันยังไงนะ
แล้วเขาถ่ายกันยัง
อันนี้ก็เป็นรถของผมเองนะครับสีคันสีน้ำเงินนะตัวเก่า
ก็เดี๋ยวรอเขาถ่ายนี่สิ
สีแดงนี่ก็ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวพาดูแบบคร่าวๆนะครับ
ก็รอ
หลักๆก็มีแต่ชุดหน้านะครับที่ที่เปลี่ยนไปนะ ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะครับ
เก็บคอบอ
มาดูอย่างแรกนะครับ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดนะก็คือ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้ามันจะรูปทรงเปลี่ยนไปนะ R3 มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบว่าหัวแหลมๆนะครับ
เหมือนได้รถใหม่เลย
มันจะเป็นแบบว่าแหลมๆออกมานะ
ถ้าเปลี่ยนสติ๊กเกอร์นี่
แต่ว่า R3 ตัวใหม่จะเป็นแบบ หัวมันจะเป็นแบบ ไม่แหลมมากนะครับสู้ตัวเก่าไม่ได้นะ ก็จะเป็นแบบว่านูนๆขึ้น โช้คก็ R3 ตัวเก่ายังเป็นโช้คธรรมดานะครับ แต่ตัวใหม่ก็จะเป็นโช้คหัวกลับนะ สีทองนะครับ ออกมาจากศูนย์นะ อันนี้ถือว่าแบบ หล่อเลยนะครับ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
โช้คหัวกลับ
สวยเลย
เปลี่ยนโช้คหัวกลับแล้วก็บังโคลนหน้าก็ต้องทรงใหม่นะครับ เพื่อให้มันเข้ากับโช้คนะ
เอาสติ๊กเกอร์ท้ายหมวกออก
บังโคลนหน้าคนละทรงกันนะครับ
เออ ไม่มีแต่เขาก็มีงานสีสวยดี ถ้าลอกแล้วมันเป็นรอยก็ใช้
ไฟหน้าโคมไฟหน้าก็เปลี่ยนไปนะครับ พวก ช่องช่องช่องลมข้างหน้านะ อันนี้เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ของ R3 ตัวเก่าโคมมันจะแบบใหญ่กว่านะ แล้วก็ ไอตัว ดักลมข้างหน้ามันจะเล็กกว่านะครับ ต่างกันเยอะนะ แล้วก็ชุดแฟริ่งข้างหน้า
เดี๋ยวลองถ่ายดู
เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเปลี่ยนทรงใหม่หมดเลยนะ
เขียน ไปนะครับ หน้าแผ่นดินใช่
ไม่มีตัวไหนเหมือนเดิมนะ ชิวก็ เปลี่ยนหมดนะครับ ตัว ตัว โช้ค เปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวแผงคอนะครับ ตัว แฮนด์ก็น่าจะเปลี่ยนใหม่นะ ขอบถังก็ ทรงใหม่นะครับ
ระวัง
ทรงใหม่นะให้มันเข้ากับ อันนี้ใหม่นะอันนี้เป็นครอบถังแต่งนะ แล้วก็อีกตัว สำคัญนะครับก็คือหน้าปัดเรือนไมล์นะ ตัวใหม่ก็จะเป็น full digital หมดแล้วนะครับ จอใหญ่เลยนะ บอกข้อมูลทุกอย่างนะครับ ส่วนตัวเก่าก็ จะเป็นกึ่งดิจิตอลแล้วก็ อนาล็อกอยู่นะครับ ตัววัดรอบก็จะเป็นตัวเข็มไมล์นะ ตัวความเร็วตัว เวลาตัวทิปตัวอะไรก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ ข้างหลังก็ ข้างหลังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะครับก็ เหมือนกันเกือบหมดเลยนะข้างหลัง ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ เครื่องในนะก็จะได้ข้อมูลมานะครับเครื่องใน ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะ แต่ว่า R สามตัวใหม่นะครับด้วย fairing aero ของมันใหม่นะมันจะทำให้แบบ มันจะทำให้แบบลู่ลมได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับความแตกต่างระหว่าง R สาม ตัวใหม่แล้วก็ R สาม ตัวเก่านะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ